สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนล นะคะ โอ้ยลูกซ้ายข่อยคืออ่อนซอยสวยงามแท้ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> คือมาล้ำงามกว่าหมูแท้ <laughs> เดี๋ยวนะคะรถกำลังมานะคะ ให้รถไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไป เมืองแน่ลูกชายข่อยเห็นบ่เห็นบ่จะคุ้นเห็นบ่ <laughs> โอ้รถเลี้ยวนะคะ ไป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  ข่อยสิซูมมาแต่ลูกข่อยนี่ละเด้อ
สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
โอ้ยบ่ได้แนวแม่จักเม็ดพี่น้องเอ้ย
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
<laughs> จะยกหยัง
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนีกกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
<laughs> ข่อยอยากหัวลูกซ้ายข่อยพี่น้อง
เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรม
ทุกสายตานะคะ เพ่งเล็งมาที่น้องเจ้าคุณไม่ได้ลำสวยกว่าเพื่อนนะคะ คือลำแปลกๆกับเพื่อน <laughs>
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่านมีความสุขนอละแม่นทุกท่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นเพ่งรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
<laughs> ใช่ค่ะ พี่น้ำมนต์นะคะ เป็นคน ชวนนะคะ ชวนมารำเนาะตรงนี้นะคะ เก่งมากลูกเก่งมากอู้เก่งที่สุดเลย เก่งมากๆเลย ต้องซ้อมบ่อยๆกับพี่น้ำมนต์นะ จำไม่ได้ก็รำดีแล้วรำเก่งแล้ว
มารับค่าตัวด้วย
โอ้ยมีค่าตัวด้วยนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตั้มกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ใส่แมสไว้ตลอดสิลูก แมสหาดบ่ มาเข้าแถว โอ้ยเอามาแม่ <laughs> เอา พี่น้องมาไหนเงิน บ่ ได้300แล้ว อันเดิมได้เท่าไหร่
อันเดิมได้เท่าไหร่เจ้าคุณ
เอ๊ะน้องปาง
เดิมเหรอ
เดิมลืมหมดแล้วเริ่มต้นที่300เนาะ ใช่ไหม
เริ่มต้น300
โอเค
600
เริ่มต้นที่300นะคะ เอาเงินมาฝากกับคุณแม่ไว้แล้วนะคะ น้องเจ้าคุณนะคะ
น่ารักจังเลย ได้เงินเสริมจากคุณแม่เลย
<laughs> เวลานั้นก็มาเบิกเกินนะคะ <laughs> เวลาจะกินนะคะ เบิกแล้วก็เงินก็คือจะเท่าเดิม จะเหมือนไม่ได้เบิก <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เดินจะไม่ไหวแล้วนะคะ กินหน่อไม้เมื่อวานเนี่ย